สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าหลังเกมนะครับ ก็จะมาพูดถึงเกมที่ผ่านมาของสเปอร์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ โอ้ครับ อืม
ในฐานะไม่ใช่แฟนคลับสเปอร์สเปอร์เป็นยังไงบ้าง
สเปอร์เล่นโอ้ยเล่นดีเลยชนะห้า
นะน้องนัท
ได้สองนัดเล่นดีแบบผิดหูผิดตา หลังจากได้โค้ชคนใหม่แล้วก็แผนการเล่นใหม่ใช่ไหมเออสเปอร์ดูดีขึ้นเยอะมีสิทธิ์ลุ้นอะ ลุ้นน่าจะไปยูโรป้าลีกอะ
ได้ก็ดีได้ก็ดีเพราะว่าเอาถ้าพูดตรงๆตอนแรกอ่ะโอ้ไม่ได้หวังอะไรกับสเปอร์ชุดนี้เท่าไหร่
อ่ะ ใช่
ด้วยความที่โค้ชก็ยังไม่เคยเห็นผลงานอะเนาะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ หวังลึกๆว่าสเปอร์น่าจะเหมาะกับโค้ชประเภทเนี้ยที่ไม่ได้แบบเป็น big name มาก
Low profile
อารมณ์
profit
ใช่อารมณ์เหมือนพอชเชติโนยุคนั้นอะไรเงี้ยที่แบบคุมเซาท์แฮมป์ตันอะไรเงี้ยแล้วก็มาอะไรก็แอบหวังเล็กๆแต่ก็ไม่อยากไปอะไรเยอะอะไรเงี้ย
น่าจะมีลุ้นแหละ ติดที่ห้าที่หกอ่ะน่าจะมี
ได้ก็ดีได้ก็ดีเพราะว่าตอน ไม่มีเคน
เออ
เพราะตอนแรกก็แบบไม่มีเคนจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ไอพี อืม
ก็ผลงานทีมก็เป็นระบบมากขึ้นไม่ได้เป็นแบบพึ่งเคนอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยแบบโยนไปหาเคนเดี๋ยวเคนพักเดี๋ยวเคนจ่ายเดี๋ยวเคนยิงเองอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็มีระบบที่ดีขึ้นส่วนคนที่มาแทนเคนก็ยังพึ่งพาไม่ได้
ยังไม่ เออ
ก็คือริชาร์ลิสัน
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
เป็นตัวที่หลายแฟนบอลสเปอร์หลายคนยังไม่ชอบนะแต่ตัวโอเอลรู้สึกว่าเห็นถึงความตั้งใจมันอ่ะมันเป็นความตั้งใจที่สูงมาก
อืม มันวิ่งอ่ะ passion ในเกมมาเต็มอ่ะ เออแต่ว่าผลประกอบการยังไม่ได้เท่าที่
ใช่มัน
ลูกยังไม่ผลิตประตูเลย
ขยัน
ใช่
ขยัน passion สูงแต่ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอะไรคำไหนดีกว่าทั้งยิงทั้งจ่ายไม่มี
เออ
เล่นมาปีนึง
อืมยิงได้ลูกหนึ่งอ่ะ
ยิงได้ลูกหนึ่งนะ
โดนยิงลิเวอร์พูลอ่ะ
ได้เลยแล้วลูกนั้นก็งงแงงงแงเข้าไปก็ตามนั้นแต่ว่าเป็นนักเตะที่เอาใจช่วยนะ
เออ
คือรู้สึกว่ามันมี passion สูงมากแล้วตอนนี้ก็มีข่าวว่าสเปอร์จะหากองหน้ามาเพิ่ม
อืม
ตอนนี้มีข่าวนะตอนที่เราอัดอยู่เนี่ยมีข่าวกับแบรนดอนจอห์นสัน
เออ
ของฟอเรสต์
อืม
ซึ่ง
เล่นดีนะตัวเนี้ย
เล่นดีแต่
แต่มันไม่ใช่หน้าเป้าแบบ
มันไม่น่าเป้ามันก็เป็นตัวริมเส้นหน่อยริชาร์ลิสันนั่นแหละ ก็เลยไม่รู้ว่า อังเก้อยากได้จริงหรือเปล่า หรือว่าเลวี่อยากได้เพราะว่าถูกเข้าแก๊ปมันต้องบอกว่าเลวี่สไตล์คือซื้อนักเตะที่อายุน้อย
อืม
พอปั้นได้และขาย
อืม
มันเป็น loop อย่างนี้มาตลอดของสเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีแค่เคนคนเดียวแหละที่มันเป็นเด็กเยาวชนของตัวเองแล้วก็ขายตอนที่ peak ที่สุดเลยก็เหมือนอารมณ์เหมือนแบบเบลโมดริดอะไรเงี้ยคาริกอะไรที่ซื้อมาแล้วขายไปแต่แบบเคนนี่เป็นเด็กที่อยู่ใน academy ของสโมสร
กลับมาเข้าเรื่องดีกว่าว่าวันนี้จริงๆแล้วเราจะมาเล่าเรื่องอะไรกัน
วันนี้ก็ ด้วยความที่สเปอร์ฟอร์มดี
ใช่
ก็เลยคิดว่าอยากจะทำ topic ที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจสำหรับพวกเราก็คือว่า top 5 นักเตะของสเปอร์ในความคิดของผมนะที่ไม่อยากให้ลงสนามเลยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นของผมคนเดียวนะส่วนตัวคนเดียวเลย
ส่วนตัว
ใช่ใครเพื่อนๆคนไหนคิดต่างหรือว่าคนไหนมีอะไรที่ผมคนนี้ลืมไปคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าคนนี้แหละเพื่อนๆเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
คนอื่นเขาอาจจะจัด the best five เนี่ยของเราเป็น the worst five เริ่มจากคนแรกดีกว่าเราไล่ยังไง
เอาชุดปัจจุบันก่อนแล้วกัน
อาชุดปัจจุบันเริ่มจากคนแรกเป็นใครของโอ้
คนแรกแน่นอนกองหลังซาอุ
ก่อนครับอูเลยครับอูเนี่ย
เพราะว่าเป็นบ่อน้ำมันที่เขาขุดเหลือเกิน
เออ
ดาวิซอนซานเชส
โอเคโอเค
ตัวนี้ที่ชื่อเสียงโด่งดังนะ
เขาเป็นใครมาจากไหน
เขาเป็นนักเตะโคลัมเบีย ที่อยู่อาแจก ซื้อมาจากอาแจกยุคพอเชติโนซื้อมาแพงมาก
เนอะ
ประมาณ40ล้านปอนด์ ไม่รู้แม่งเข้าใจผิดกับเดอริสหรือเปล่า
เออ
เพราะว่า ไม่รู้พอสไปเห็นอะไรแล้วก็ซื้อมา
เออ
ก็อย่างที่เห็นปัจจุบันว่ามึงคือบ่อน้ำมันน่ะทำอะไรก็เหวอไปหมดเลยแต่
อืม
ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ปล่อยออกไปสักที
อืม
อยู่กับทีมมา 5-6 ปีก็ต่อสัญญาไปนะ
มีข่าวไว้
มีข่าวเมื่อต้นปีเมื่อต้นซีซั่นไม่เมื่อต้นปีเมื่อก่อนเปิดซีซั่น มีข่าวว่าจะขายตั้งใจจะขาย
อืม
แล้วก็มีทีมสนใจที่จะซื้อ คือสปาร์ตักมอสโก
อืม
ซานเชสบอกไม่ไป
หนาวแหละ
กลัวระเบิด <laughs> นั่นกลัวระเบิดมั้งกลัวสงครามมั้งก็เลยไม่ไปหรือว่าพรีเมียร์ลีกไม่อนุญาตให้ทำการซื้อขาย business กับ รัสเซียหรือเปล่าก็เลยไม่ได้ไปดีลนี้ก็เลยไม่เกิดขึ้น
เขาอายุเท่าไหร่แล้ว
28 27ประมาณนี้
พอยังเป็นช่วงพีคของนักเตะนะ
มัน peak แล้วได้แค่นี้แหละมันนี่คือ peak มากแล้วนะ
ได้แค่นี้
คือเอาง่ายๆว่าถ้าคนนึกภาพไม่ออกว่าซานเชสเป็นยังไงแฟนบอลทีมอื่นนึกสภาพซานเชสไม่ออกเป็นยังไง ซานเชสคือแม็กควายอ่ะ แม็กควายในสเปอร์อ่ะ
อืม
คืออย่างนั้นเลยคือ content มาจัดๆเลยอยู่ดีนึกจะเตะวุดก็เตะนึกจะเล่นดีก็เล่นดี
เขาเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นตำแหน่งไหน
เซนเตอร์เลยตัวกลาง
เออกลาง
ตัวกลางเลยยุค อยู่มันทุกยุคพอส มูรินโญ่คอนเต้
เป็นตัวจริงไหมล่ะ
ยุคพอสเป็นตัวจริงบ้างพอสซื้อมาซื้อมาเป็นตัวจริงแต่ว่าตอนนั้นก็ซื้อรู้สึกจะมาสเปอร์ในปี
เออ
2017 แต่ยุคนั้นเนี่ยสเปอร์ก็จะมีแฟร์ทองเก้นกับอันเดอร์เวโร
โอ้ยตัวเทพทั้งนั้นเลย
คือไอเนี้ยเหมือนมาเป็น backup คือพอสวางว่าเป็น backup แล้วก็จะดันขึ้นอนาคตว่าสองคนนี้เริ่มแก่แล้วอะไรเงี้ยพอสวางอนาคตมันแบบนั้น ซึ่ง ก็ดัน พยายามดันแต่ก็ไม่ขึ้น
เออ
เอาโค้ชเกมรับอย่างมูรินโญ่มา ก็ไม่ขึ้น คอนเต้มาก็ไม่ขึ้น
เออ
เรารู้สึกว่าไม่น่าจะมีใครเอาขึ้นแล้ว
แล้วไอ้ยุคอังเก้เนี่ยเขาได้โอกาสไหม
ไม่ได้ลงเพราะว่าอังเก้เอาฟันเดอร์เฟนคู่กับโรเมโรแต่ว่าก็มีนัดแรกที่เจอบอลนัดเนี่ย โรเมโรมี concussion ก็เลยเปลี่ยนซานเชสลงมา
โชว์ผลงานแต่น่าประทับใจ
ก็เสมออ่ะเพราะมีมันอ่ะเลยโดนเสมอไปเลย2-2แต่ก็ซานเชสก็ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดพลาดมากนักในเกมนั้นแต่ก็ไม่ได้ช่วยทีมมากนักและกันในเกมนั้นคือโอ๊กมองว่า
อืม
ซานเชสเนี่ย เพื่อน พยายามช่วยเขานะในทีมอ่ะ
ช่วยยังไงช่วยปั้นให้เขาเก่งขึ้น
ช่วยไม่ส่งบอลให้มึงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมึงจะทำพลาดแล้วมึงจะโดนด่าอีก เดี๋ยวมึงต้องไปปิด IG อีกเพราะแฟนบอล อังกฤษเนี่ยแม่งด่ายัน IG ด่ายันบ้านด่ายันครอบครัวด่ายันทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็พยายามไม่ส่งมาให้ทำคอนเทนต์
อืม
เดี๋ยวคอนเทนต์จะขึ้นฟีดใน
อืม
อินสตาแกรมอีกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เลยไม่ส่งมันก็เลยมีประเด็นว่าซานเชสอยากลงแต่ก็ไม่ได้ลง
เออ
แล้วมึงจะลงยังไงอ่ะคือมึงเล่นแบบนั้นมึงจะลงไงมึงลงไม่ได้
อืม
มันก็เลยทำให้ลงไปก็หน้าก็ไม่มีความมั่นใจหน้าแบบ
เออหน้าเหวอ
หน้ามันเหวอพร้อมเหวออยู่ตลอดเวลาแล้ว ชอบไม่รู้ท่าไหนปีที่แล้วเนี่ย ขยันลงฝั่งเดียวกับเอเมอร์สันน่ะ
เออ
ซึ่งเอเมอร์สันล่างตอนยังไม่ทองนะ ก็เหวอเหมือนกันคือเจาะฝั่งขวาเนี่ย เลี้ยวขวาผ่านตลอดอ่ะ
คือเรียกว่าเกมเอเวอร์สันในเกมลุกดีเกมรับก็ไม่เอาเหมือนกัน
เห็นครับว่าไม่เอาคือตอนนั้นเกมลุกก็ไม่เอาตอนล่างบ้าเขาอะตอนล่างที่เพิ่งย้ายมาใหม่ๆเขาก็ไม่เอาเหมือนกันไม่เอาอะไรเลยฝั่งขวาก็ไม่เอาอะไรเลยโดนเผาอยู่ฝั่งนั้นอย่างเดียวเลยก็เลยรู้สึกว่า
เออ
น่าจะขายสักทีแล้วก็ซื้อมา40 ล้านแต่มีข่าวว่าจะขายได้ประมาณสัก10 ล้าน
เออให้เอาเถอะ10 ล้านก็เอาเถอะ
ก็เอาคือไปฟรีก็ได้จะได้ซื้อตัวใหม่มาสักทีเพราะว่ารู้สึกว่าสเปอร์ยังต้องการกองหลังเพิ่ม
เออ
เพราะว่า ถ้าโรเมโรก็ต้องบอกว่าโรเมโรมีปัญหาเดี๋ยวแบนเดี๋ยวเจ็บเพราะโรเมโรเป็นตัว stopper ที่เล่นถึงลูกถึงคนมาก
อืม
แล้วก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บแล้วเสี่ยงต่อการโดนใบเหลืองโดนแบนสูงมากแล้วก็ฟันเดอร์เฟนก็ยังต้อง พูดตรงว่าฟันเดอร์เฟนยังต้องปรับตัวพอสมควร คือเล่นดีไหมก็เล่นดีแหละแต่ว่ามันยังต้องปรับตัวแหละให้เข้ากับสไตล์คือฟันเดอร์เฟนมันเป็นเร็วอะ
อืม
สูง แต่ไม่หนา
อืม
อะไรเงี้ยก็เลยมองว่าขายซานเชสเป็นทางออกที่ดีที่จะเอา เงินหรือเอา ตำแหน่งที่มันว่างตอนนั้นน่ะออกไปเพื่อจะได้เสริมคนใหม่เข้ามาคนต่อไป ก็อยู่ในทีมชลบุรีเหมือนกัน
เราไปถึงจุดนี้อยู่
คนคนนี้ บอกก่อนเลยว่าตอนย้ายมาเป็นสถิติสโมสรเลยนะ ประมาณสัก60 ล้านปอนด์ได้คนนี้ชื่อ
คนนั้นได้แก่
เอ็นดอมเบเล่
เป็นเล่
ตองกีเอ็นดอมเบเล่
เขาเป็นใครมาจากไหน
ซื้อมาจากลียง เป็น wonderkid ใน FM ตอนนั้นเลยอยู่ลียงเขาบอกว่าเล่นดีมากมี การจ่ายบอลที่สูงการเอาตัวรอดที่ดี stat มันบอกแบบนั้น
อืม
พอสก็เลยอยากได้
อืม
มารู้สึกจะมาปี 2021 มาปีเดียวกับโลเซลโซ เป็นปีที่สเปอร์ต้องการความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าปีก่อนหน้านั้นนะเข้าชิงแชมเปี้ยนลีก แล้วก็มีเงินก้อนส่วนหนึ่งเข้ามาสนามเสร็จ
อืม
เลยอยากจะทำอะไรที่ลงทุนเพื่อให้ยกระดับทีมขึ้นไป พอตอนนั้นบอกว่าอยากได้กองกลาง2คน
นี่
ในตำแหน่งตัว box to box กับตัวสร้างสรรค์เกม
อืม
ซึ่งเอ็นดอมเบเล่เป็นตำแหน่ง box to box กับสร้างสรรค์เกมได้
อืม
อยู่ใน ลีกเอิงโอ้โหเอาตัวรอดคล้องบอลฟุบฟุบคล้องจ่ายบอล
อืม
vision ได้ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งคือตัวสร้างสรรค์เกม ตอนนั้นมี2คน ที่เข้าแก็ปแล้วเลวี่ยื่นไปแล้วทั้งคู่ด้วย คนแรกคือโลเชลโซ
อืม
คนที่2คือบรูโน่เฟอร์นันด์
อ๋อ
ตอนนั้นยังอยู่สปอร์ติ้งอยู่
อืม
พอบอกว่าเอาโลเชลโซ
ใจเออ
เพราะเป็นอาร์เจนตินาเหมือนกัน
อืม
แต่เราก็แบบโอเค ในใจก็คิดทำไมไม่เอาบรูโน่วะคือตอนนั้นคือแค่รู้สึกว่าบรูโน่มันแพงกว่า
เออ อืม
บรูโน่รู้สึกตอนนั้นประมาณ40หรือ45ล้านยูโรนี่แหละ แล้วก็ โลเชลโซเนี่ยประมาณ 40เอ็นดอมเนี่ยประมาณค่า60กว่าถ้าเกิดเป็นเงินยูโรนะ16
อืม
12ล้านยูโรเหมือนพอสบอกว่า เอาสองคนนี้เอ็นดอมกับโลเชลโซ
อืม
มันยืนคู่กับ ความหายนะ
อืม
ที่ทำอะไรไม่ได้เลยเอ็นดอมเบเล่เป็นนักบอลที่ คล่องตัวจริง แต่ไม่เอาอะไรเลยเดินเล่นระเหยลอยชาย
ได้เลย
เดินวิ่ง เหนื่อย
อืม
วิ่ง เหนื่อย นาที60ต้องเปลี่ยนมึงออกละมันไม่มีแรงวิ่งเงี้ย
อืม
แล้วแบบ มูรินโญ่พยายามแบบอัดเข้าคอสเพราะ
เออ
ว่าซื้อมาตอนยุคพอสเนี่ย มันมีปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วก็อยู่ได้แป๊บเดียวพอสก็โดนปลด
อืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบ เอามูรินโญ่เข้ามาแล้วมันก็ทำให้ เหมือนจะแบบมูรินโญ่พยายามดันนะแต่ก็ดันได้แค่นั้น เพราะใจมันไม่เอา
อืมไม่อยากเล่นบอล
นักบอลที่ไม่มีใจ
คือไม่อยากเล่นบอล
ไม่รู้แม่งคือเป็นนักบอลที่ไม่มีใจเลยว่าเห็นแล้วหงุดหงิด
เออ
คือแบบหนึ่งมึงเดินเล่นมึงเดินเล่นมึงเดินเล่น คือถึงแม้มันจะเอาตัวรอดได้ คือเอาง่ายๆถ้าเกิดเอ็นดอมเบเล่อ่ะ คือเป็นอารมณ์เหมือนบิซูมา
อืม
ตอนนี้คือเล่นในตำแหน่งในหน้าที่ใกล้ๆกันคือพลิกบอลไปเปลี่ยน transition เกม
คือเทคนิคดีการเอาตัวรอดดีแต่
ใช่ ไม่วิ่ง
เออ
ไม่มี passion ในเกมไม่ช่วยไล่บอล บอลมูรินโญ่ต้องทุกคนต้องบีบ เดิน
อืม
เดินตัวมูรินโญ่เรียกมาด่า
อืม
แล้วมูรินโญ่ไม่วิ่งใช่ไหม
อืม
เปลี่ยนออก
อืม
แล้วมันก็เดินแบบ จำได้มีแบบนึงแบบเกมตามอยู่อ่ะเกมตามอยู่ เปลี่ยนเอ็นดอมเบเล่ออกเป็นนักบอลอื่นโอเควิ่งออก
อืม
เอ็นดอมเบเล่ ถอด
อ๋อเนี่ยแก
มึง เดินในสนามจนเพื่อนแบบ ต้องวิ่งประดันมึงออกอ่ะ คือมึงเป็นอาหารอะไรมากไหมที่แบบเฮ้ยมึงไม่มี passion กับเกมเลยเหรอหรืออะไรเลยเหรอที่แบบกับทีมที่แบบมึงไม่อยากชนะเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นนักบอลที่โอ๊คไม่ชอบ attitude ละกันเลยไม่อยากให้ลงสนาม
เออแล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็อยู่ในทีม
ยังอยู่เลย
ยังอยู่ปล่อยยืมไป
เออปล่อยยืม
2 ปี
ตอนที่เห็นว่าไปปล่อยยืมนาโปลี
ไม่ยืมไปปีที่แล้วไปนาโปลีปีที่แล้วแล้วไอ้ต่อมาใช่
เออ เขาเลยได้แชมป์เลยเอาสบายแล้วเขาเล่น
มันก็ไม่ได้ลง
เออเขาได้แชมป์
มันก็ไม่ได้ลง
สกูเดโต้เนาะ
แล้วก็ระเหยลอยชายอยู่นั้นน่ะแล้วก็มีเห็นว่าแบบตอนที่บอกว่าเจ็บ แล้วก็มาดูเพื่อนในเกม แล้วก็เห็นเดินปกติ
อืม
ก็ไม่ได้อะไรเลยก็ใส่บูทมาดูเกมอะไรเงี้ยก็มีแต่ก็ไม่เห็นรู้สึกว่ามันทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยอ่ะเอ็นดอมเบเล่อ่ะคือนี่คือสถิติสโมสรน่ะ
เออเขาได้แชมป์แต่เขาได้สกูเดโต้แล้วเขาก็ถึงจุดสูงสุดในชีวิตเขาแล้วล่ะ
ก็ถ้าคิดแค่นั้นก็ได้แค่นั้นแหละแต่พอไปอยู่นาโปลีมันก็ไม่ได้ตัวจริง
เออก็ไปช่วยเพื่อนซ้อมมาเขาได้แล้วโอเคแต่เอ็นดอมเบเล่แล้วคนต่อไป
คนต่อไปนี่ยุคเก่าหน่อย
ไอ้สามล่ะ ย้อนไปถึง
ยุคประมาณสักปี 2007 2008 ประมาณนั้น
ยุคของใครเนี่ย
อันนี้เรดแนป
แล้วโอ้ยแฮร์รี่
แฮร์รี่เรดแนป
โอเค
แฮร์รี่เรดแนปคุม ปีแรกซื้อเข้ามา เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟ
อืม
ดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุด U21
อืม
ชื่อคือยูเนสกาบู
เออ
คุณแม็กเนี่ยคุณแม็ก
วนยูเนสกาบูเนี่ยแหละ
ไอกาบูเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าโอ๊กเล่น FM
เออ
กาบูนี่คือ wonderkid อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน
เออ
ที่แบบ โหพลังแม่งแบบ
อืม
พลังเกมรับนี่แม่ง15 up ทุกช่องอ่ะ
อืม
แล้วก็เป็นตัวที่มี potential สูงมากในเกม ไอเราก็เฮ้ยเปิดได้ตัวนี้มาหลังที่เคยมีปัญหาตอนนั้นยุคนั้นต้องเป็นวูดเกต ไอ้ดอสันพวกเนี้ยเอากาบูมาเอ้ยไม่น่าจะช่วยเกมรับได้มาจากปกแซ
อืม
ก็คิดว่าจะมาช่วยได้ ก็ช่วยไม่ได้อารมณ์เดียวกับซานเชสเลยไอตัวเนี้ยซื้อมาประมาณสัก10กว่าล้านน่าจะประมาณ10 ถึง 12 ล้านปอนด์เนี่ยแหละ
คือตอนนี้ไอ้นู่นเขาก็เทพใช่ไหม
เก่งมัน wonderkid เลย
ตอนอยู่เขาเทพ
ไม่ wonderkid เลยแล้วก็ซื้อมาในยุคปี 2007 2008 กองหลัง10 ล้านปอนด์ถือว่าแพงมาก
ใช่ใช่ยุคนั้นน่ะเหรอ
สมัยนี้มันเทียบไม่ได้สมัยนี้ฟานไดแม่งก็
นี่
70 กว่าแม็กควาย80เลย
ใช่สถิติกองหลังแม่งไม่ไหวอ่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นไง
วันนี้ก็
นั่งถอดกัปตันออกไปแล้วนั่งงงอยู่อ่ะ
นั่งก็ยืนนั่งใส่ผมไปเรื่อย
แต่เขาคงได้ไปเวสต์แฮมแล้วมั้ง
ๆเฮ้ยทำก็ไม่น่าเอาแล้วกลับมาที่กาบูเนี่ยเป็น โอ้คาดหวังด้วยแหละเพราะว่า FM มันเก่งไงก็คิดว่ามันจะเก่ง
อืม
มาปีเดียวเท่านั้นแหละ
อืม
FM ภาคต่อไปคะแนนร่วงที่ผ่านไอ้พลังร่วงเลยแล้วสเปอร์ขายทิ้ง
เออ
สเปอร์ขาย
ขายไปให้ใครปอร์ตสมัต
ไปฤดูหนึ่งแล้วเล่นดี
เอ้าเออ
ไปอยู่สเปอร์ซื้อกลับ
อ่ะซื้อมาอีก
เล่นเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นที่กาบูเป็นที่โค้ชหรือเป็นที่ สีเสื้อมึงไม่มงคล กับสเปอร์
เขาอาจจะไม่ถูกโฉลก
ไม่ได้ไม่ถูกจะโลกับสีขาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนั้น
นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ หน้าเหวอ
เออ
ฟันห่างๆอยู่ตลอดเวลา หน้าอย่างเงี้ย หน้าเขาจะเหวอๆตาโต
อืม
บอลมา
อืม
อยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้จะเข้าดีไหมตัวใหญ่มาก
เออ
แต่โง่
เออ
ไม่รู้จะทำยังไงกับบอลเวลาบอลมาโดน โอ้โหยุคนั้นโดนดอกบาใส่ยับ
อืม
ดอกบากระแทกเหมือนเซนเดอร์ลอสเลย ยุคนั้น นะครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเวลาลงสนาม
ใช่ใช่ลงไป ที่ไรแฟนใจวาบทุกทีเออ อ่ะคนต่อไป
คนต่อ
ที่สี่
ก็มาในปี 2008 เหมือนกันใกล้ๆกันมาอยู่ใกล้ๆกัน
ยุคของใครยุคเดียวกันไหมยุค
ยุ
ไอรี่ป่ะ
คเล่นแหนเหมือนกันเพราะว่าตอนเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตู
เออ อืม
ตอนนั้นเนี่ยสเปอร์กำลังปลดระวางพอลโรบินสัน
อืม
ก็จะเอาตัวแทนหาตัวแทนมา
เทพแล้วโรบินสันนี่โอ้โห
ใช่เหนียวมากนะเหนียว
ไว้เทพ
ในยุคนั้นเขาอะยุคพีคนี่เหนียวมากมือหนึ่งทีมชาติ
ต้อง ก็เลยต้องหาคนที่มันใกล้ๆเคียงเขาหน่อย
ใช่ ตอนนั้นก็เขาเล็งเป้าไปที่คูเรโยโกเมส
โอ้ย เขาเป็นใครมาจากไหน
นี่คือโกมือ3ทีมชาติบราซิลนะ
เออเออ
เพราะสมัยนั้นจะมีฮูลิโอซีซ่าอยู่เป็นมือหนึ่ง
เออ เออ
นี่คือมือ3มือ2มือ3ทีมชาติบราซิลเลย
นี่
มาจาก PSV
อืม
ตอนอยู่ PSV นะก็ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่แต่อ้างอิงพลังมาจาก FM อ้างอิงฟอร์มการเล่นมาจาก FM แล้วก็ดูการเล่นในแชมเปี้ยนลีกบ้างหรือว่าไฮไลท์บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ดูทีมชาติบราซิลนิดๆหน่อยๆว่าเขาเป็นมือ2มือ3ก็มีโอกาสได้ลงแต่น้อยหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ เห็นฟอร์มใน PSV ก็ใช้ได้นะใช้ได้ไม่ถึงกับแย่
อืม
ก็เลยคิดว่าก็น่าจะโอเคนะ
อืม
แต่ปรากฏมาก็เหวอใส่ฟันยางเอกลักษณ์คือหัวโล้นใส่ฟันยาง แล้วเหวอออกมาชก
อืม
หัวเพื่อนบ้าง ชกบอลวืดบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดเป็นโกสมัยเนี้ย โค้ชอาจจะชอบเพราะเป็นคนที่อาจจะเล่นบอลด้วยเท้าได้ดี
ใช้บอลด้วยเท้าดีเขาเรียกว่าผู้มาก่อนการไงเออแม่งมาเร็วถ้ามาเกิดยุคนี้คงจะ
นะ คงจะเป็นโอนาน่าได้
ดังใช่เธอไปเกิดยุคนู้นเขาไม่ใช้เท้ากันเนี่ย
เขาใช้ shot stopper กันยุคนั้นเลย
เอามือให้รอดก่อน
โกเมสที่เหวอมากคือแบบเป็นโกที่แบบไม่อยากให้ลงเลยเสียวมากลงมากเวลาลง
เฮียไม่แต่เขาเป็นมือหนึ่งเหรอฮะ
เป็นมือหนึ่งเลย
หนึ่งก็ต้องลงทุกนัดแหละ
เป็นมือหนึ่งสเปอร์เลยแต่ว่าตอนนั้นพอมันเหวอมากๆมันก็ เอาโรบินสันลงอ่ะคือตอนนั้นจะปลดระวางโรบินสันแต่โรบินสันก็ต้องลง
ยังเลิกไม่ได้
ยังเลิกยังขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนตอนนั้นมันอยากลดบทบาทลงแล้วก็สุดท้ายโรบินสันก็ถูกขายไปซีซั่นต่อไป
อืม
แล้วก็มีโกสำรองมาอะไรมาอะไรเงี้ยแต่ว่าโกเมสก็ยังเป็นตัวยืนอยู่แต่ก็มีเหวอบ้างพอสมควรเลยแหละ
อืม
แล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นน่ะซื้อมือสองมาแทนมาสำรองไว้
อืม
คือแบดฟีเดล
อืม
ก็ลง
อืม
ยับเลยแบดฟีเดลก็กลายเป็นซื้อมาจากวิลล่า
เออ
ฟีเดลก็เลยกลายเป็นโกตัวจริงแทน
ได้มือหนึ่งซะ อืม
ฟีเดลก็ถามว่าฟีเดลดีไหมฟีเดลดีนะในมุมมองโอ้เพราะมันเทียบกับโกเมสไง
ใช่
มันก็เลยแบบทำให้เห็นว่าแบบโอเคแต่ถ้าเกิดจำผิดเพื่อนๆคอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าอันนี้มันอยู่ในความทรงจำที่นานแล้วมัน
อืม
10 ปีจะ10 ปีแล้วเอ้ย20จะ20 ปีแล้วอ่ะมันก็จำลางๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าเห็นถ้าอะไรผิดพลาดก็ขออภัยแล้วก็คอมเมนต์มาได้ว่า
อืม
ใช่หรือไม่ใช่หรือคนไหนเป็น เรื่องผู้รักษาประตูเนี่ยเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดคือแบดฟีเดล
อืม
ที่เข้ามาเติมเต็มให้สเปอร์ในยุคนั้น
แล้วตอนนี้เขาไปทำอะไรละ เลี้ยงหลาน
ตอนนี้น่าจะ retire ไปแล้วแต่ซื้อมาแพงด้วยซื้อมา8 ล้านนะโบสมัยนั้นน่ะ
ไม่แล้วจากสเปอร์เนี้ยเขาไปไหน
ไปวัตฟอร์ด
อ๋อไปวัตฟอร์ด
เพิ่งเลิกเลยมั้งก็อยู่วัตฟอร์ดยาวมา ก็เขาอาจจะเป็นโกระดับ ประมาณนั้นน่ะแต่ว่า คืออยู่ PSV ก็ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะมันติดทีมชาติบราซิลอ่ะก็ไม่ได้ขี้ๆนะแต่ว่าสเปอร์มันอาจจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าไม่รู้ซื้อใครแพงมาแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นชัดอย่างนี้หมดอะไรเงี้ยต่อไปลำดับ
อ๋อ ลำดับ ที่ห้าแล้ว
สุดท้ายคนไหนเป็น แบ็กซ้าย
อ๋อ
เป็นแบ็กซ้ายดาวรุ่ง
อืม
มาจากเซาท์แฮมป์ตัน
อืม
ตอนนี้ wonderkid เลยในจำได้ใน FM โอ๊กต้องซื้อ
เออ
คนนั้นคือแกเรตเบล
อ่าการเรดเบลนะ ทำไมไปการเรดเบลได้
ต้องบอกก่อนว่าแกเรตเบลแบ่งเป็น2ยุค
เออ
ยุคที่เล่นแบ็กซ้ายกับยุคที่เล่นปีกซ้าย อยู่ที่แบ็กซ้ายเนี่ยสเปอร์ซื้อเบลเข้ามาตอนประมาณปี 2006 2007 อะไรประมาณเนี้ย
ช่วงยุคใคร
คนได้ลามอส
อ๋อคนนี้ลาบอส
ซื้อมาเป็นดาวรุ่งจากเซาท์แฮมป์ตันเลย12 ล้านซึ่งแพงมากกับเด็กอายุ17 18 19ประมาณนี้ไม่ถึง20บาท
อืม
แพงมากรู้สึกจะอยู่ใกล้ๆกับวอลคอตตอนนั้นเจ้าเนี่ย
เก๋าใช่
มีดาวรุ่งเยอะมากตอนนั้นเพราะตอนนั้นน่ะสเปอร์มีปัญหาเรื่องแบ็กซ้ายพอสมควร
อืม
ตอนนั้นยังรู้สึกจะใช้ลียองเปียวทิ้งอยู่เลยมั้ง
เออ
เบลลงเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
โดนเจาะฝั่งนั้นเมื่อนั้นบรรลัยเมื่อนั้น
อืม
เล่นแบ็กซ้ายนี่แบบโหโดนเจาะโดนเผายับมากเอาง่ายๆว่าเปิด live score อ่ะ เห็นเบลลงอ่ะ
เออ
การันตีโดนยิงแน่ๆไม่เคยชนะเลยอ่ะเบลลงอ่ะ
อืม
มันเคยมีถ้าโอ๊คจำไม่ผิดมันเคยมีแบบ stat ว่าแบบเบลลงสเปอร์ไม่เคยชนะเลยอ่ะในยุคต้นๆของเบลที่เล่นแบ็กซ้าย
อืม
แล้วพอเปลี่ยนจากรามอสบอกเลยว่าเป็นโค้ชในตำนานสเปอร์คนหนึ่งเพราะเป็นโค้ช คนล่าสุดที่ทำทีมได้แชมป์
อืม
ลีกคัพ
แชมป์เดียวด้วย
แชมป์เดียวตั้งแต่โอ๊คเชียร์สเปอร์มาคือแชมป์เดียว
แชมป์เดียว
ที่สเปอร์ทำได้
อืม
รามอสเป็นโค้ชที่คุมตอนเบลเข้ามาแต่ไม่รู้ว่ารามอสเป็นคนอยากได้หรือเปล่านะ
อืม
อันนี้ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเลดแนบก็เอาลงแบ็กซ้าย แต่เล่นไปสักพักหนึ่งเลดแนบบอกมึงไม่ไหวแล้ว
อืม
เล่นแบ็กซ้ายมึงโดนและ ต้องขอบคุณเลดแนบที่ทำให้เบลกลายเป็นสุดยอดปีกของโลกคือดันเบลมึงอยากเล่นลุกให้
อืม จากเริ่มลก
ดันขึ้นไปเลยเล่นเกมเต็มที่ไปเลยเล่นปีกไปเลย
เออ อืม
แล้วกลายเป็นโคตรปีก ของสเปอร์ตลอดกาลคนหนึ่งที่โอ๊คชอบมาก
เป็นมหาเทพเลยหนึ่งคน
ใช่แล้ว
เออเบลนี่สุดยอด
สุดๆจริงๆมหาเทพวานอน
อืมน่าจะใส่อยู่อ่ะ
โหโคตรเป็นตัวที่โอ๊คชอบที่สุด ของสเปอร์คนหนึ่ง ชอบมากชอบเบลมาก
อืม
เป็นตำนาน เบลใส่เบอร์3ไม่ได้
อืม
แต่ว่าก็มีใส่เบอร์3ขึ้นเล่นปีกนะ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนค่อยเปลี่ยนมาเป็นเบอร์11ทีหลัง
แล้วอย่างที่รู้ๆกันพอเบล พอดังสุดขีดก็โดนเรอัลมาดริดซื้อไป
ซื้อไปสถิติโลก
เออหลังจากนั้นก็ ไม่อยากเล่นบอลแล้ว
เอาไปตีกอล์ฟแต่ก็มีกลับมายืมตัว
เออเป็นสเปอร์
กลับมาช่วงสั้น
ใช่
ถามว่าทำผลงานก็โอเคนะ
เซใช่
ยิงอยู่แล้วก็เจ็บ
อืม
แต่เบลมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บเยอะ
อืม
โอ๊คเดาว่าด้วยความที่เขาตอนหนุ่มอ่ะตอนเด็กเขาใช้ร่างกายเยอะมากโหสปรินต์ใส่ไมคอนน่ะ
ใช่
อ้อมวิ่งอ้อม ไมคอนแบ็คขาที่ดีที่สุดในโลกตอนนั้นโดนเบลเผาไม่มีชิ้นดีเบล ทำทุกอย่างให้สเปอร์ฟรีคิกยิงเตะมุมเลี้ยงเข้าไปยิงเองนึกอะไรไม่ออกบอกเบลเหมือนเคนตอนที่เคนแบกเลยแต่เบลนี่สุดกว่า
อืม ใช่ อืม
ในเรื่องของการเลี้ยงกินตัวในเรื่องของการแบบเอาง่ายๆตัว 2-3 ตัวเอาไม่อยู่นะเบลตอนพีกันเลี้ยงตัด
แต่
ไปทั้งซ้ายทั้งขวามันใส่ได้หมด
เออ กลับมาอยู่สเปอร์ช่วงหนึ่งแล้วก็ จากนั้นก็กลับไปมาดริดแล้วก็ไป
ไปอเมริกา
LA ใช่ไหม LA Galaxy ใช่
น่าจะใช่ ใช่แล้วก็ retire
แล้วก็ retire ไปเป็นโปรกอล์ฟละ
เพิ่ง retire ไปก็เป็นคนที่ชอบมากคือยังไม่ว่าจะยังไงก็ตามเบลคือขวัญใจโอ้คนหนึ่ง
อืม
เบอร์ต้นๆเลยอ่ะคือแบบถ้า เอาง่ายๆตีคู่กับเคนสำหรับโอกับเบลคู่กับเคนเลยแต่ว่าช่วงที่เขาเล่นแบ็กซ้ายก็ไม่อยากให้ลงสนามจริงๆครับ
เหวอ ครับ
นี่ก็เป็น5คนที่โอ๊คคิดว่าไม่อยากให้เขาลงสนามให้กับสเปอร์
ครับ
ลงทีไรหวั่นใจทุกที
ครับ
ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลย top five ที่ของเพื่อนๆที่ไม่อยากให้ลงสนามมีใครบ้างจะทีมอื่นก็ได้หรือสเปอร์ก็ได้
ใช่
ครับ
ลองคอมเมนต์เข้ามาดูว่าของแต่ละคนเนี่ยเป็นใครบ้างอะไรยังไงยุคไหนก็ได้ เกิดทันยุคไหนดูบอลยุคไหนก็ลองใส่คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับครับสำหรับวันนี้
เล่าเกม
เล่าเกม
ก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไรหรืออยากให้เราพูดเรื่องอะไรเล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้แต่วันนี้ไปก่อนครับ
สวัสดีครับ